สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ปุ๋ยจะมาชวนเพื่อนๆทำพิซซ่านะคะเรามาดูวิธีการทำเลยค่ะทำง่ายๆเลยนะคะ ดูนะคะว่าส่วนผสมใช้อะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นชีสแผ่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกแฮมนะคะในมีส่วนของซี่โครงหมูอะค่ะ แล้วก็ เป็นส่วนของเนื้อ พวกนี้มันเป็นแฮมหมดเลยค่ะ มาดูกันว่า ทำกันยังไงส่วนตัวแป้งเนี่ยนะคะวันนี้เราใช้แบบ แป้งพายอะค่ะ มันจะขึ้นฟู แต่ว่าเราไม่ต้องการให้มันขึ้นนะคะเราก็จะใช้ ส้อมเจาะนะคะ เจาะทุกที่ทุกพื้นที่เลย แป้งพิซซ่าก็เขาก็จะมีหลายแบบนะคะ แล้วแต่ค่ะวันนี้ปุ๋ยทำแบบง่ายๆใช้แป้งพายเอา ที่นี่เรียกว่าแป้งตัวนี้ที่นี่เรียกว่า มัสซาเดฮอคาร์เด ก็ขั้นตอนแรกเราก็ ทาซอสมะเขือเทศนะคะ
¿Qué andas haciendo ahí?
Hace pizza.
No mancha la pues.
Bueno.
Otra vez carretilla esa jodida, cago en Dios.
¿De qué?
Ayer arreglé bien, hoy ya no camina bien.
สามีมาค่ะท่านผู้ชม เราก็ทา ซอสมะเขือเทศให้
A ver, ven con la furgoneta que la carretilla la salí a probar ahora y otra vez igual.
เต็มพื้นที่
El caso es que el convertidor no está jodido, ¿eh? Porque la carretilla andaba perfectamente. La saqué a la carretera, me cago en Dios, camina igual a 40, por ahí.
นี่เราก็ใส่ส่วนของเนื้อ
Pisé el pedal del freno, ¡plas! Así se volvió a quedar otra vez.
Y no tengo, no, hay que abrirlo, algo tiene suelto dentro, ¿sabes? Algún muelle, algo, pero vamos, el convertidor está jodido, ¿sabes? Entonces vienes por el... hay que preparar el gasoil, que se le acabó el gasoil a la carretilla, tú también. Se le acabó el gasoil. Una garrafa, coges.
ฟังไปค่ะภาษาสเปน
¿Eh? Bueno.
ในระหว่างที่รอ
No sé qué te iba a decir yo.
ในระหว่างที่เราไปใส่ไส้
¿Ah, es que le pusiste el embrague solo o el maza y disco o solo disco? Está bien, ¿no? ¿Y el disco que tenía? Bueno, vale. Eso o la ayuda del embrague también hay que mirar, ¿sabes? No lo sé. Bueno, ahora lo probamos. Eso está todo. Eso está todo correcto. O sea, los frenos están todo nuevos. Están probados y todo, además. Cuando tú quieras.
คนก่อกวนละเซ็งค่ะท่าน ที่พูดโทรศัพท์เยอะแยะ
Yo la
ไปไม่ไป
ya está.
มาก่อกวนแค่นี้ก็ไปค่ะ ในระหว่างที่เรากำลังทำ โรยหน้าไส้อยู่นี่นะคะเราก็เปิดไฟไว้นะคะไฟล่างไฟบนนะคะ180องศาเซลเซียสนะคะ ตอนนี้ปุ๋ยก็ใส่ พวก แฮมเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ปุ๋ยก็จะมาทำส่วนของขอบชีสก่อนนะคะ นี่นะคะ ชีสแผ่นเราก็เอามาม้วนนะคะ แล้วเราก็ มาโรย ปิดตัวชีสให้มันมิดนะคะ ทำง่ายๆ ถ้าใครมีชีสแบบแท่งก็ใช้แบบแท่งนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไป10 นาทีแล้ว ก็คิดว่าน่าจะสุกแล้วล่ะค่ะ เรามาดูกัน นี่เห็นไหมคะ ใครชอบกรอบมากๆก็ใช้15 นาทีนะคะ นี่ปุ๋ยไม่ชอบ ให้มันกรอบมาก ชอบทานประมาณนี้นะคะ ปุ๋ยก็จะอบแค่10 นาทีพอ เห็นไหมคะ น่าทานไหม ขอบคุณค่ะ